I think what we're seeing is that
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV วันนี้เริ่มเรื่องของชื่อภาษาอังกฤษของกปปสกันหน่อยนะฮะบังเอิญได้มีโอกาสอ่านข่าวภาษาอังกฤษของข่าวสดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาลิงก์ปรากฏอยู่บนหน้าจอให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะข่าวสดก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็น่าสนใจตอนนี้ในแวดวงข่าวภาษาอังกฤษก็มีการถกเถียงกันว่าชื่อเต็มภาษาอังกฤษของกปปสนั้นควรจะเรียกว่าอย่างไร เวลาอ่านหนังสือพิมพ์ Nation หรือ Bangkok Post เนี่ยเขาจะเรียกตามที่กปปสนั้นได้สื่อสารไปกับสื่อมวลชน และนั่นก็คือที่เรียกว่า People's Democratic Reform Committee หรือ PDRC นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นด้วยกับกปปสเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็น People's Democratic Reform Committee หรือ PDRC แต่ว่าของข่าวสดภาษาอังกฤษเขาให้เหตุผลว่าถ้าแปลอย่างถูกต้องเนี่ยนะฮะเขาไม่สามารถเรียกตามที่กปปสเรียกตนเองได้ เพราะมันไม่ใช่ People's Democratic Reform Committee ไม่ใช่ PDRC ถ้าเขาแปลตรงๆเนี่ยเขาขอเรียกเวลาเป็นข่าวสดภาษาอังกฤษ เรียกว่า People's Committee for Absolute Democracy with King as Head of State หรือ PCAD นะซึ่งผมดูตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าทั้งสองอันเนี่ยนะฮะแปลไม่ตรงฮะเพราะว่าถ้าผมแปลกปปสตรงๆเนี่ยนะฮะมันเป็น Reform for an Undemocratic Society ฮะ Reform for an Undemocratic Society ฮะ RUS นี่ผมแปลแบบของผมนะฮะไม่เหมือนแบบที่ Post Nation ใช้ไม่เหมือนแบบที่กปปสใช้ แล้วก็ไม่เหมือนแบบที่ข่าวสดใช้นะฮะ Reform for an Undemocratic Society นะฮะ RUS ท่านผู้ชมมีส่วนร่วมในรายการ Daily Dose ในวันนี้ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ participate นะครับมีส่วนร่วมใน Second Screen ของเรานะครับ ซึ่งเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ส่งคำถามเข้ามาให้กับผมนะครับ คอมเมนต์ทางการเมืองเข้ามาที่ Daily Dose Live นะฮะ เว็บไซต์อยู่บนหน้าจอ voicetv.co.th/dailydoselive ซึ่งวันนี้มีคอมเมนต์ดีๆ เข้ามาเยอะนะฮะคอมเมนต์ดีๆความคิดเห็นดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์การเมืองในเมืองไทยนะฮะมีบอกว่าประเทศนี้ป่วย เพราะเสาหลักของบ้านเมืองไม่ทำหน้าที่ตามหลักการที่ควรเป็นประเทศจึงต้องก้มหน้ารับชะตากรรมที่ตัวเองไม่มีโอกาสได้เลือกนะแล้วก็มี quote เด็ดของคุณสุพจน์ไข่มุก ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ในรายการ ถ้าผู้ชมที่เข้าไปใช้ second screen ตั้งแต่เวลาทุ่มตรงเนี่ยจะได้ข้อมูลบางส่วนที่ผมจะนำเสนอในรายการ The Daily Dose ตอน2ทุ่มตรงได้1ชั่วโมงล่วงหน้า เพราะฉะนั้นเข้าไปอ่านดูได้ว่าผมจะเล่นประเด็นอะไร แน่นอนประเด็นสำคัญในวันนี้เรื่องของการประกาศใช้พรกฉุกเฉินในกรุงเทพมหานครนะฮะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงกับกรุงเทพมหานครบางเขตนะฮะเหมือนกับที่มีการใช้ พรบความมั่นคงแต่ว่าเป็นพรกฉุกเฉินน่าสนใจในประเด็นนี้นะครับถ้าติดตามการรายงานข่าวอย่างเช่นในหน้าของ Daily Dose Live ก็จะมีอย่างคุณภัคพงศ์อุดมกัลยรักษ์ของ Voice TV เนี่ยก็รายงานบอกว่าเลขาสมชยอมรับพรกฉุกเฉินเพื่อให้การเลือกตั้งเดินหน้าต่อไปได้ต่างจากปี 53 ที่ใช้กำลังผสมระหว่างตำรวจและทหาร สุเทพ เทือกสุบรรณระบุพรกฉุกเฉินต่างจากปี 53 ไม่ได้มีการก่อเหตุร้ายตอนนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนกรุงเทพในการใช้พรกฉุกเฉิน นะฮะก็ลองติดตามกันได้ในนี้มีคอมเมนต์เข้ามาดีๆเพียบคำถามประจำวันฮะ คำถามประจำวันวันนี้เราเสนอท่านผู้ชมสามารถเลือกได้ มีให้เลือก คำตอบมีอยู่ พรรคเพื่อไทย เลือกพรรคอื่นๆหรือ no vote ถ้าเห็นอยู่บนหน้าจอ second screen จะบอกว่าคำถามประจำวันโพลประจำวันที่ 21 มกราคมวันนี้ คุณคิดว่าคะแนนเสียงของปชป.ในวันเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์นั้นจะเทไปที่ใคร เพื่อไทยพรรคอื่นๆ หรือ no vote เลือกได้นะครับส่งเข้ามาเลยฮะเดี๋ยวจะสรุปตอนท้ายรายการว่าท่านผู้ชมส่วนใหญ่แล้ว เชื่อว่าคะแนนเสียงจะเทไปที่ไหน พูดถึงเรื่องของการเมืองหลังจากนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ต้องมีอะไรกันมากนะฮะคือมันมี วาทกรรมที่ยอดแย่ในการรณรงค์ให้คนมันไม่ไปใช้สิทธิ์ ปฏิรูปก่อน แล้วก็ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เป็นกลลวงสู่รัฐบาลเผด็จการในนี้ทุกคนก็ทราบ แต่ว่าเอาตามความเป็นจริงถ้าดูการเคลื่อนไหวของม็อบเนี่ยผมคิดว่าในวันที่ 2 กุมภาพันธ์เนี่ยเขาคงจะเล่นแบบเถื่อนๆและแบบดิบๆเดินเถื่อนดิบๆก็คือพูดง่ายๆแทนที่จะปิดกรุงเทพเนี่ย ปิดไม่ให้คนไปใช้สิทธิ์ให้การเดินทางจราจรเนี่ยนะฮะบนท้องถนนเนี่ยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามเขตต่างๆเนี่ยยาก ซึ่งทุกวันนี้ก็ยากอยู่แล้วแต่สองอาจจะถึงขั้นพยายามที่จะปิดเขตเลือกตั้ง จะกล้าทำกันขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ถ้ากล้าทำกันขนาดนี้แบบที่เห็นอยู่ในทุกวันนี้เนี่ย ทำขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ไกลไปจากที่ทำอยู่ในวันนี้ จะกล้าถึงขั้นไปแบบทำลายบัตรเลือกตั้งอีกหรือไม่ กล้าถึงขั้นทำลายหีบบัตรเลือกตั้ง คือผมไม่รู้ว่าเขาจะเอามาตรฐานของทวีปไหนหรือประเทศด้อยพัฒนาขนาดไหน แต่ว่าถ้าทำขนาดนั้นผมคิดว่าป่าเถื่อนแต่ว่า ถ้าทำกันป่าเถื่อนขนาดนั้นก็พูดตามตรงไม่เซอร์ไพรส์ กกต.จะพยายามจัดการเลือกตั้งให้สมบูรณ์ไหมผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ นะพูดตามตรงเพราะฉะนั้นทหารคงไม่ต้องยึดอำนาจพูดถึงเรื่องของการยึดอำนาจแต่เรื่องนี้นิดหนึ่งเพราะว่าท่านอดีตรัฐาธิปัตย์ พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน อดีตผู้บัญชาการทหารบกในปี 2549 ตอนนั้นที่มีการยึดอำนาจเนี่ย ก็อาจจะประเมินว่าการยึดอำนาจนั้นไม่ได้เป็นการฆ่าตัวตายในเวลานั้นการยึดอำนาจไม่ได้เป็นการฆ่าตัวตาย ในวันนี้มีใครที่เหมือนเป็นทหารที่อยู่ในเงา ที่อยากจะเป็นบิ๊กบังรอบสองในรอบนี้หรือไม่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับสังคมก็คงจะไม่ทราบ หรืออาจจะต้องทำเป็นเหมือนไม่ทราบไปก่อน Daily Quote ยังไม่ถึงแต่ quote สุดยอดผมคิดว่าประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ quote นี้ขอเอามาพูดในวันนี้ ทหารคนใดที่จะมาปฏิวัติตอนนี้ผมอยากเรียกว่านั่นแหละกำลังจะฆ่าตัวตาย แต่คงไม่จำเป็นนะฮะ ผมเห็นหน้าคุณสมชัยศรีสุทธิยากรในวันนี้เนี่ยนะฮะ พูดตามตรง ผมสรุปในใจเลยว่าไม่ต้องมีทหารคนไหนทำการยึดอำนาจ แค่กกต.เฉื่อย ทำเป็นเหมือนทำงานแต่จริงๆแล้วละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ผมไม่ได้บอกว่าคุณสมชัยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะฮะ ผมแค่บอกเฉื่อย แต่สมมุติว่ากกต.เนี่ยทำเป็นแค่แบบละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทำเป็นเหมือนทำงานแต่วันๆโพสต์แต่ Facebook เนี่ย แค่นั้นก็ไม่ต้องมีการทำการรัฐประหารแล้วฮะ พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาต่อนะครับในประเด็นต่างประเทศในกรณีของ ตุรกีแล้วก็รัสเซีย
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
I think what we're seeing
ในข้าวกล้องนั้นมีอะไร
มีวิตามิน B1
วิตามิน B2
เมล็ดข้าวประกอบด้วยอะไรบ้าง
วิตามิน B12
มีส่วนช่วยในการทำงานระบบประสาทและสมอง
ยิ่งพวกข้าวก่ำข้าวสีนิลนี่แหละสำคัญ
มีวิตามิน E ช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ
ต้านอนุมูลอิสระ
มีแคลเซียมด้วย
โตมากับข้าวแท้ๆ คัดสรรจากพันธุ์ข้าวกล้อง 7 ชนิด วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอก 7 ชนิด ไม่ผ่านการขัดสี มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ 7 คุณค่าจากข้าว วีฟิตเครื่องดื่มน้ำนมข้าวกล้องงอก 7 ชนิด
อัมพลฟู้ด The Healthy Taste
พบกับไออาเซียน รายการที่จะทำให้คุณรู้ว่าอาเซียนอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีทาง Voice TV และ www.voicetv.co.th
ไว้วางใจให้มีการเข้ามาอาศัย
รอยไทย ใครทำก็อร่อย
บริษัท SC Asset Corporation จำกัด มหาชน เชื่อและลงมือทำ ชีวิตของเราใช้ซะ ช้าง and FC บาร์เซโลนา
เมื่อก่อนผมชอบคิดว่าผมชอบการเมืองแบบเด็ดขาดเนี่ยเป็นเพราะว่าผมเติบโตในต่างประเทศหรือ เรียนในต่างประเทศหรือไปศึกษาเมืองนอกอะไรเงี้ยคนก็ชอบบอกผมอย่างนั้นจนผมเริ่มเชื่อไปเองแต่ว่าผมเข้าใจแล้วว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น เจอคนที่เรียนในเมืองไทยไม่เคยไปเรียนในต่างประเทศเขาก็ชอบการเมืองแบบเด็ดขาดเขาชอบการเมืองที่ผู้นำทางการเมืองสามารถสั่งได้ คือสั่งได้แล้วสั่งได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทุกอย่างจบ นะทุบโต๊ะทุกอย่างจบ จะสร้างรถไฟความเร็วสูงก็สร้าง ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นอุปสรรค นะจะจัดการกับม็อบนะฮะเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยก็จัดการได้ ไม่ได้มีปัญหาที่ตามมากับการอารยะขัดขืนของกองทัพอะไรอย่างเงี้ยหรือการช่วยเหลือจากกองทัพที่โหดร้ายทารุณจนเกินไปกับมวลชนคือทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่มีในประเทศอื่นผมกำลังพูดถึงอย่างรัสเซียเนี่ย คือปูตินเนี่ยเขา อยู่ได้นานและเสถียรภาพการเมืองเขามีเพราะว่า มันไม่มีกองทัพที่ไหนจะมายึดอำนาจจากปูติน นะฮะก่อนอื่นมันไม่มีตุลาการพิวัตรเวอร์ชันไหนที่จะมาท้าทายวลาดิเมียร์ปูติน ในกรณีของรัสเซียเนี่ยปูตินนั้นได้ เอื้อ การพัฒนาเศรษฐกิจของรัสเซียในช่วงหลายหลายปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่า เป็นผู้นำที่ค่อนข้างเด็ดขาดแล้วก็อาจจะริดรอนสิทธิ ของสื่อและฝ่ายตรงข้ามบ้างแต่ว่ามีประสิทธิภาพในการพัฒนาประเทศ แต่ช่วงหลังเริ่มสร้างภาพเหมือนกันนะครับเอ็ดเวิร์ดสโนเดนนั้นปูตินต้องพยายามที่จะช่วยให้ดูเหมือนว่าเป็นนักสิทธิมนุษยชนทั้งๆจริงๆแล้วเนี่ย เขาต้องการที่จะมีเรื่องที่จะใช้ในการต่อรองกับวอชิงตันเรื่องของการนิรโทษกรรมให้กับมิคาล คอร์ดคอฟสกี้อดีตศัตรูทางการเมือง อันนี้ก็ทำให้ดูเหมือนว่ามีความเมตตาธรรม มีความปราณีต่อศัตรูทางการเมืองบ้างนั้นปูตินสร้างภาพได้เก่งทีเดียวแต่อย่างที่ผมบอกความเด็ดขาดของปูตินเนี่ย เมื่อมีความเด็ดขาดในการบริหารประเทศเนี่ยเสถียรภาพทางการเมืองมีนะฮะนักลงทุนก็เข้า นะฮะมีความแน่นอนทางด้านนโยบาย ที่เป็นสิ่งที่ประเทศด้อยพัฒนาและประเทศที่กำลังพัฒนาเขาเรียกหา นะฮะคือการเมืองที่มีเสถียรภาพ ไม่มีท่าทีว่าอยู่ดีๆเนี่ยโครงการสำคัญสำคัญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะเข้ามายุ่ง ไม่มีท่าทีแปลกประหลาดจากทางกองทัพในบางครั้งที่ไม่ให้ความร่วมมือ ไม่มีท่าทีจากองค์กรอิสระที่อยู่ดีจะชี้มูลความผิดแล้วอยู่ดีต้องปูตินต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่อะไรเงี้ย มันไม่มีอะไรพิสดารแปลกประหลาดแบบนั้นคือไอ้แบบนั้นในเมืองไทย จากปูตินไปอีกประเทศหนึ่งที่ คล้ายๆกับเมืองไทยหน่อยแล้วก็คือ ตุรกีผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งที่เป็นเสียงข้างมาก อาจจะอยู่ในช่วงขาลงนะฮะอยู่ในอำนาจมานานแล้วนั่นก็คือ นายกเออร์โดกานนะครับกับประธานาธิบดีกูของพรรค AK ของตุรกี เออร์โดกานปกครองประมาณ 11 ปี ขาลงก็อาจจะใช่ แต่ว่ามันเป็นขาลงในรูปแบบที่แปลกประหลาด เพราะว่าเครือข่ายของผู้สอนทางด้านศาสนา ซึ่ง มีอิทธิพลอย่างมากแต่ปัจจุบันอาศัยอยู่ใน รัฐเพนซิลเวเนียประเทศสหรัฐอเมริกาเฟอร์ทูลากูเลนเนี่ยเครือข่ายของเฟอร์ทูลากูเลนนั้นหักกับเออร์โดกานแล้ว และเป็นเครือข่ายเดียวกันที่จับมือกันเพื่อโค่นอำนาจเก่าในตุรกี ที่มีการดำเนินคดีกับนายทหารเป็นร้อยๆคนที่พยายามที่จะยึดอำนาจจากพรรค AK ที่ชนะการเลือกตั้งอย่างเด็ดขาดเนี่ยโฟทูโลโกเลนผู้นำทางด้านศาสนาที่มีอิทธิพลในสังคมในตุรกีเขาเอาด้วยตอนนั้น คนคนนี้เป็นคนที่สำคัญมากเพราะว่าเออร์โดกันนั้นขึ้นมาก็จริงแต่คนที่ back อยู่เบื้องหลังคือเฟอร์โทโลโกเลน แต่ในรอบนี้ก็มีข้อกล่าวหาจากทางรัฐบาลของเออร์โดกันว่า อดีตทูตสหรัฐนะฟรานซิส ริคาร์โดนเนี่ยก็มีส่วนผมอาจจะออกเสียงผิด มีส่วนร่วมในกระบวนการฮิสเมตนี่ด้วยกระบวนการฮิสเมตเป็นกระบวนการที่ก็ตั้งชื่อว่าฮิสเมตใครตั้งชื่ออย่าถามผมนะฮะมันเกินวุฒิภาวะการศึกษาของผมเขาตั้งชื่อว่าฮิสเมตแต่มันกระบวนการที่ผู้ตามของกูเลนเนี่ย ซึ่งเป็นเครือข่ายของคนที่เคยศึกษานะฮะคำสอนของโฟโตโลโกเลนเนี่ยซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเป็นร้อยเป็นพันคน ผู้พิพากษาเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐเป็นร้อยเป็นพันคน นักการเมืองเป็นร้อยร้อยคนเนี่ยเครือข่ายทั้งหมดนี้ซึ่งบางส่วนเนี่ยแฝงอยู่ในแม้กระทั่งพรรค AK แล้วก็การทำงานของรัฐบาลของเออร์โดกันเนี่ยเครือข่ายพวกนี้ เป็นผู้ที่พูดง่ายๆสามารถ ทำตามคำสอนของโฟโทโลโกเลน แล้วก็มีส่วนร่วมในการ เล่นงานรัฐบาลของเออร์โดวันได้ เล่นงานด้วยวิธีใดมันมีหลายวิธีนะครับถ้าคุณได้ดูในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการดำเนินคดีกับรัฐมนตรีมหาดไทยพาณิชย์นะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันบุตรชาย ของคนต่างๆเหล่านี้นะฮะ ที่ถูกข้อกล่าวหาทุจริตคอร์รัปชัน นะครับแล้วก็มีสสของรัฐบาลหลายคนที่ถูกกดดันให้ลาออกด้วยเออร์โดการต้องปรับคณะรัฐมนตรีใหม่เนี่ย10 คนเลยเพื่อล้างบางคนเดิมที่ถูกตำรวจเล่นงาน แต่ว่าจริงๆแล้วตำรวจ ที่เขาอยู่ภายใต้อิทธิพลของเฟอร์โตโลเกอร์เลนเนี่ยเขาเล่นงานเออร์โดการเนี่ย ผ่านการบีบให้ปรับครม.ในที่สุดแฉรัฐบาลไปเรื่อยเปิดโปงรัฐบาลไปเรื่อยๆปัญหาในการหักเออร์โดการในรอบนี้ของเฟอร์โตโลเกอร์เลนก็คือว่า ในที่สุด ถ้าทำสำเร็จแฉไปเรื่อยๆ discredit ไปเรื่อยๆอาจมีม็อบมีมวลชนไปเรื่อยๆเนี่ยมันปูทางไปสู่การคืนอำนาจสู่ให้กับพวกอำนาจเก่าในตุรกี เรากำลังพูดถึงพวกทหารที่พยายามที่จะยึดอำนาจจากเออร์โดวันอยู่แล้ว บางคนติดในคุก บางคนยังไม่ติด แล้วก็บรรดาผู้พิพากษาที่นั่งอยู่ในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้มาจากสัดส่วนของการคัดเลือกโดยประธานาธิบดีกู นะเพราะฉะนั้น ตุรกีเขาไปไกลกว่าไทยเขาพัฒนาไปไกลกว่าไทยแต่ว่า โอกาสที่จะถอยหลังแบบไทย มันก็มี พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามา ดูกันว่า คุณสุพจน์ไข่มุกกับคุณเฉลิมพลเอกอุรุเนี่ยเคยพูดอะไรไว้บ้างนะสักครู่
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
Welcome to the breakdown. นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะสนุกกับภาษาอังกฤษมากที่สุด
Don't play hard to get.
พบสารพันเรื่องราวรอบตัวแบบสองภาษา
It would be such an adrenaline rush.
คำถามกวนใจที่หลายคนสงสัย
หูทวนลมภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
และความสนุกที่ชวนให้คุณหัวเราะ เพราะภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องไกลตัว มาสนุกไปกับภาษาอังกฤษกับเราในรายการ The Breakdown with Adam Bradshaw ทุกวันศุกร์ทาง Voice TV
Spitfire and the Hurricane.
จากยุโรปถึงแอฟริกา จากอเมริกาถึงเอเชีย ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญ ติดตามได้ใน World Update ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกาทาง Voice TV
แนวทางปลองดองจะเดินหน้าไปยังไง
คนชนบทตั้งรัฐบาลแต่คนกรุงเทพล้มรัฐบาล
คนหนึ่งได้ก็ต้องมีคนต้องเสียไม่มีวินวิน
สู้เพื่อให้ทักษิณกลับมาอีกฝ่ายหนึงบอกว่าสู้เพื่อปกป้องสถาบัน
อะไรจะมาตรวจสอบ
เผด็จการเบ็ดเสร็จเกิดไม่ได้ถ้ามันไม่มีมวลชน
เมืองไทยก็ไม่ได้สุดโต่งขนาดนั้น
การเมืองแบบแยกขั้ว ไม่มีอนาคต
Home Pro.
ถ้าไม่มีข่าวกปปสในเมืองไทยเนี่ยข่าวนี้คงจะ สร้างความสะพรึงกลัวในสังคมพอสมควรนะครับเราคงยังจำได้ที่เราเจอ SARS เนี่ยนะฮะหรือหวัดนก มีโรคต่างๆนานาที่ระบาดในประเทศจีนใน บางส่วนของฮ่องกงคือเป็นเรื่องที่รายงานกันเป็นปกติแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นไกลๆเราอาจจะไม่กลัวแต่จะระวังไว้นิดนึงก็ดีนะฮะผู้เสียชีวิต ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะจาก Middle East Respiratory Syndrome หรือที่เขาเรียกกันว่า MERS เนี่ยนะฮะใน ซาอุดิอาระเบียเนี่ย จากตัวเลขของกรุงริยาดนั้นสูงถึง56รายนะฮะ56ราย นะครับ ล่าสุดช่วงท้ายปีเนี่ยเป็นชายอายุ73ปี คราวนี้ก็ไม่ได้มีใครสรุปว่าตกลงแล้วโรคนี้มันระบาดมาจากประเทศจีนตอนแรกแล้วไปที่ซาอุดิอาระเบียได้อย่างไรแต่ว่ามันระบาดมาสักพักหนึ่งแล้วในช่วง ครึ่งเดือนครึ่งปีที่แล้ว ท้ายปีที่แล้วในซาอุดิอาระเบียเพราะฉะนั้นก็ระวังกันไว้ให้ดีๆแล้วกันนะครับเข้าใจว่าทางกระทรวงสาธารณสุขของไทยก็ มีมาตรการพิเศษสำหรับคนที่เดินทางเข้าออกซาอุดิอาระเบียนะฮะ Daily Quote วันนี้เกี่ยวกับเรื่องรถไฟความเร็วสูงนะฮะ มีอดีต ในอดีตเนี่ยมี2คนที่คอมเมนต์เรื่องนี้นะฮะ หนังสือพิมพ์บางฉบับรายงานว่าเป็นคุณเฉลิมพลเอกอุรุ บางฉบับบอกว่าเป็นสุพจน์ไข่มุกโทษทีผมไม่ค่อยแน่ใจว่าจะเชื่อใครดีแต่ว่าถามทีมงาน Voice TV ก็บอกว่าเป็นคุณสุพจน์ไข่มุกพูดเพราะฉะนั้นผมก็ให้เครดิตคุณสุพจน์ไข่มุกกันแล้วกันนะแต่ว่า ก็อาจจะทบทวนกันเองว่าใครเป็นคนพูดแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมฮะให้ดูก็ได้ฮะเพราะฉะนั้น ถ้าให้เครดิตว่าใครพูดผิดอาจจะไม่เป็นไรเพราะว่ารู้สึกว่าภูมิใจที่พูดเรื่องพวกนี้ทั้งๆที่ไม่ควรจะภูมิใจ เมืองไทยยังไม่พร้อมสำหรับรถไฟความเร็วสูง และการสร้างรถไฟความเร็ว ไม่คำนึงถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและไทยยังไม่พร้อมที่มีรถไฟความเร็วสูงไม่ยอมให้ สร้างหากไทยยังมีดินลูกรังอยู่ทำให้หนี้ตกไปยังลูกหลานอันนี้ผม paraphrase นะนี่ไม่ใช่ direct quote นี่ไม่ใช่ quote เป๊ะๆอย่างที่คุณสุพจน์ไข่มุกหรือคุณเฉลิมพลเอกอุรุพูด ผมสรุปจาก ที่วันนั้นออกมาเป็นใจความจาก วันที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ไปนั่ง นะครับ แล้วก็ให้การหรือถูกไต่สวนโดยศาลรัฐธรรมนูญ ผมมีโอกาสสัมภาษณ์นักการเมืองเยอะหลายคนก็บอกผมว่าขอไม่พูดถึงศาลรัฐธรรมนูญได้ไหมขอไม่แตะศาลรัฐธรรมนูญ ผมบอกเลยว่าถ้าวันนี้คุณยังไม่วิพากษ์วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญ มันเหมือนกับว่าเวลาที่ทหารเขายึดอำนาจเนี่ยแล้วคุณ ไม่วิจารณ์ทหารที่ยึดอำนาจ นะฮะ มันเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าวิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องปกติแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานในช่วง หลายหลายเดือนที่ผ่านมาหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องวิจารณ์ไม่งั้นไม่มีแรงกดดันจากสังคมเรื่องของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็มีข่าวมาตลอดว่า ไทยเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของ AEC ใช่ไหมฮะเราจะเป็นศูนย์กลางเจ้าภาพ AEC ในปี 58 คือเราจะไปถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดถึงเวลาเนี่ยทั้งลาวทั้งเวียดนามเนี่ยเขามีรถไฟความเร็วสูงเนี่ยแล้วแม้กระทั่งกัมพูชาที่คนไทยชอบว่าฮุนเซนเนี่ยนะ ถ้าเขามีทั้งหมดแล้วแล้วเชื่อมต่อกันหมดแล้วเนี่ยจะเว้นไทยอยู่ประเทศเดียวเนี่ยนะมันน่าจะเป็นสิ่งที่ต้องอับอายขายหน้าไหมฮะสำหรับการที่จะเป็นเจ้าภาพ AEC แล้วไม่มีรถไฟความเร็วสูง โอเคคือมันอาจจะเป็นการลงทุนที่ขาดทุนในระยะสั้นแต่ว่าคุ้มทุนในระยะยาวผมคิดว่าเรื่องพวกนี้มันน่าจะลองคิดถึง นะฮะ ในประเด็นนี้มีคน SMS ดีๆเข้ามากันเยอะนะฮะที่เข้าไปใช้ second screen เนี่ยนะฮะ เรื่องรถไฟความเร็วสูงนี่ขอบคุณคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามากันนะครับ นะฮะไปดู second screen เลยก็ได้นะมีคนหนึ่งบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงกับรถไฟความเร็วสูงคนละเรื่องกันมีรถไฟไปต่างจังหวัดจะได้มีการเติบโตของเศรษฐกิจกระจายไปที่ต่างจังหวัด ทำให้ชาวชนบทมีระบบค้าขายในจังหวัดตัวอย่าง ไม่ต้องพึ่งแต่กทมอย่างเดียวนี่เขาบอกว่ารถไฟความเร็วสูงมันก็มีความพอเพียงนะไม่ใช่ไม่พอเพียง เขาบอกว่า แต่คนไทยที่คิดอย่างท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไรเพราะประเทศไทยควรอยู่อย่างที่ไม่คิดอะไรทะเยอทะยานหวังในสิ่งที่เกินเอื้อม จริงๆแล้วสิ่งนี้มันไม่เกินเอื้อมแล้วไงฮะ แต่ว่ามีบางคนพยายามที่จะบอกว่ามันเกินเอื้อม นะฮะ บางคนบอกว่าความคิดอย่างนี้ที่บอกว่าไม่ควรมีรถไฟความเร็วสูงเป็นความคิดแบบ ไดโนเสาร์เต่าล้านปีนี่ก็คงจะจริง นะไม่หรอกคือมันเรื่องของการคุ้มทุนไม่คุ้มทุนผมคิดว่า มันก็เถียงกันได้นะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของศาลที่จะเข้ามายุ่ง ไปที่ประเด็นหลักของวันนี้ดีกว่ามีคน ส่งคำตอบเข้ามากันเยอะมาดูโหวตกันฮะ โหวตกันว่าเลือกตั้งในวันที่2 กุมภาพันธ์เลือกตั้งแบบที่มีภายใต้พรกฉุกเฉินภายใต้ความป่าเถื่อนของเมืองหลวงของเราวันนี้เนี่ยนะฮะ คุณจะเทคะแนนให้กับพรรคไหนหรือกลุ่มไหนหรือ category ไหนถ้าเกิด คุณปกติเลือกปชปเนี่ยนะฮะ คิดว่าคะแนนเสียงปชปในวันเลือกตั้งจะเทไปให้ใคร เลือกพรรคเพื่อไทย 58% พรรคอื่นๆ 16% หรือเทไปที่ no vote เนี่ย 26% no vote ได้เยอะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะ ประมาณ 16% จะเลือกพรรคอื่น น่าสนใจมีคนวิเคราะห์ให้ผมได้ฟังด้วยนะฮะว่า สำหรับฐานเสียงปชปส่วนใหญ่เนี่ยจะแบบ รักแล้วรักเลยไม่น่าจะอยู่ดีเทไปให้กับพรรคอื่นได้เทไปกับเพื่อไทยก็ไม่น่าจะทำได้ไม่น่าจะทำใจได้เพราะฉะนั้นน่าจะมุ่งเน้นไปที่ no vote มากกว่า อันนี้ก็อาจจะจริงนะแต่ว่า ผมก็มีโอกาส นั่งคิดเรื่องนี้สักพักผมคิดว่าคะแนนเสียง ประชาธิปัตย์เยอะจะไปที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ในรอบนี้เบอร์3พรรครักประเทศไทย คะแนนประชาธิปัตย์เยอะจะไปที่คุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภนะฮะ เบอร์1พรรคชาติพัฒนานะฮะคงไม่มีหรอกที่ปกติจะเลือกปชปแล้วอยู่ดีๆไปเลือกเพื่อไทย คงมีการ no vote no vote คงเยอะหน่อยแต่ว่าสัดส่วนที่จะทำให้ปาร์ตี้ลิสต์ของชาติพัฒนา หรือแม้กระทั่งชาติไทยของคุณบรรหารเนี่ยนะฮะ แล้วก็ของคุณชูวิทย์เบอร์3เนี่ยคงจะเพิ่มขึ้นปาร์ตี้ลิสต์ของพรรค ขนาดกลางขนาดเล็กพวกนี้อาจจะเต็มได้ทุกคนที่ส่งลงเลยก็ได้ นะส่วนเสื้อแดงบางส่วนคงจะมีบ้างที่ไปเลือกพรรคเบอร์8พรรคพลังประชาธิปไตย นะครับของดร.ประสายมงคลศิริกับคุณจิตราคชเดชคงจะมี ออกแนว อย่างนั้นบ้างนะฮะ พรุ่งนี้ Wake Up Thailand นะครับต้องบอกท่านผู้ชม คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์มาเป็นแขกรับเชิญนะฮะ ในชั่วโมงที่ 2 เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะครับและแน่นอนเราจะวิเคราะห์ถึงสถานการณ์การเมืองภายใต้พรกฉุกเฉิน วันนี้ที่เขาประกาศกันเนี่ยนะฮะมีผลทางการเมือง แน่นอนในระดับหนึ่งจะเป็นเหมือนปี 53 หรือไม่คงจะไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าทุกอย่างเพื่อทำให้การเลือกตั้งนั้นราบรื่นส่วนม็อบกปปสกปทเขาก็นั่งเฮกัน ลุยชุมนุมกันต่อท่ามกลางสถานการณ์ที่มีพรกฉุกเฉินนะครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
How to get there. I think what we're seeing is that